ไฟริบบิ้นคืออะไร แล้วใช้งานยังไง ไฟริบบิ้นโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้กับงาน built-in ภายใน อย่างเช่นว่า ตู้เตียงโต๊ะอะไรต่างๆ ที่เป็นชั้นวางของชั้นเก็บของ หรือว่าจะเป็นตู้โชว์ ส่วนใหญ่ไฟริบบิ้นเนี่ยเขาก็จะนิยมกันใช้ภายใน แต่ว่าในปัจจุบันเราก็จะมีการดีไซน์อะไรต่างๆ ของงานหลังคา หรือจะเป็นงานต่อเติมภายนอก อย่างเช่น งานหลังคาโรงรถแบบนี้ เราจะใช้เป็นไฟริบบิ้น โดยปกติแล้วเราจะใช้ภายใน แต่ว่าเราเอามาติดตั้งเป็นไฟของโรงรถ โดยวิธีการติดตั้งยากไหมไม่ยากเลย เดินไฟปกติเลยเหมือนเดิมที่จะเป็นไฟแสงสว่างโดยทั่วไป ในส่วนตรงนี้ถ้าเราจะเป็นการต่อไฟยาวขนาดนี้ เราจะแบ่งเป็นสัดส่วน เพื่อที่สมมุติว่าไฟตรงนี้เสีย อ่ะอย่างเช่นเราเสียดวงหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้เลย เราก็แค่ถอดปลั๊กตรงนี้นะครับที่มันต่อไฟเนี่ยออก อ่าแล้วเราก็ติดตั้งใหม่ได้เลย และในส่วนของการเก็บงานนะงานติดตั้งไฟเลย ในส่วนตรงนี้เราจะไม่ใช้กาวสองหน้าอ่าไม่ว่าเป็นกาวสองหน้าธรรมดากาวสองหน้า สามเอ็ม ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้ เราใช้เป็นตัวก้ามปู ล็อกเข้าไป ยึดเข้าไปกับตัวฝ้าเมทัลชีทเลย เพราะว่าถ้าใช้เป็นกาวสองหน้าเนี่ย เวลาอยู่ภายนอก ถ้าเป็นแดดร้อนๆหรือว่าบวกกับฝนด้วย บวกเวลาโดนฝนด้วย จะทำให้กาวสองหน้าเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพค่อนข้างไว ถ้าผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวล็อกดีกว่านะครับ หรือก้ามปูนั่นเอง การเดินไฟใต้หลังคาที่เป็นไฟซ่อนนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยก็เดินง่ายอย่างมากๆ เวลาเดินก็เหมือนกับข้างนอกเลย หรือว่าเราจะใส่ท่อเฟกก็ได้เหมือนกันนะครับ ท่อเป็นท่อเส้นขาวๆอ่าหรือว่าจะเป็นตัวก้ามปูนะครับ ยึดล็อกกับตัวแผ่นหลังคาได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมพูดถึงด้านในนะครับ และสำหรับแสงสว่างตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ แสงขาว แสง warm white แสงสีฟ้า แสงสีแดง แสงสีส้ม น้ำเงิน แสงสีชมพูเลือกได้หมดเลย เพราะว่าในส่วนตรงนี้เราเอาไฟที่อยู่ภายในเนี่ยมาใช้ภายนอกนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำเนี่ยให้ใช้เป็นแสงขาวหรือแสง warm white จะดีกว่านะครับ